เอิ้นปลาคังก็ได้ปลาเคิ่งก็ได้ค่ะ พี่น้องคะแล้วแต่ว่าผู้สิเอิ้นเนาะจ้ะ อืม สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดเนาะค่ะมื้อพี่น้องคะมื้อนี้เนาะค่ะเล็กสิพาพี่พาน้องมากินปลาน้ำโขงค่ะ พี่น้องคะ ปลาคังค่ะ พี่น้องลวกจิ้มปลาคังน้ำโขงนะคะ พี่น้องคะเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ พี่น้องกับแกล้มก็ดีค่ะ พี่น้องคะมาค่ะมื้อนี้แซ่บๆกับเล็กเพิ่นได้มาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ พี่น้องโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ กิโลกว่าๆ เล็กก็เล็กคิดเห็นลวกจิ้มปลาคังเลยจ้ะพี่น้องจ๋ายามแลงๆมาเด้อค่ะ กินข้าวกับเล็ก มาค่ะ แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง อืม ลวกจิ้มปลาคัง บ้านเล็กเอิ้นว่าปลาเคิ่งนะคะพี่น้อง เอิ้นว่าปลาเคิ่ง เอิ้นปลาคังก็ได้ปลาเคิ่งก็ได้ค่ะ พี่น้องคะแล้วแต่ว่าผู้สิเอิ้นเนาะจ้ะ อืม เล็กลวกใส่ขิงพร้อมจ้ะ อืม เนื้อมันๆจ้ะพี่น้องจ้ะเนื้อแบบมันแห้งค่ะ แซ่บค่ะ ปลาน้ำโขง อู้เฮียค่ะ สดก่อนแล้วค่ะบัดนี้ อืม พี่น้องเบิ่งเนื้อ ปลาคัง อืม กับแกล้มกะแซ่บนะคะ พี่น้องคะมาจ้ะ เข้ากันคักจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้ปลาน้ำโขงเพิ่นกำลังได้กันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ เลยเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วขิงจ้ะ อืม ตะไคร้ ขิงจ้ะ อืม เนื้อปลาหนุ่มเด้งแห้งจ้าพี่น้องจ้า อันนี้เป็นท้อง ท้องปลาคัง นี่ค่ะ เดี๋ยวเล็กเอาแบบนี้ให้เบิ่ง ใส่นอนี่นี่นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นท้องปลาคังค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดเด้อค่ะพี่น้องโลกกว่าๆเนาะจ้ะ พอดีเฮ็ดลวกจิ้มจ้ะ กินกับขิงจ้ะพี่น้อง อืมเข้ากันขนาด ปลาคังแถวบ้านเล็กเพิ่นใดกันเนาะค่ะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หกเจ็ดสิบกิโลก็มีจ้ะ อู้ ท้องปลาคังแบบมันแห้งจ้ะพี่น้องจ้า ท้องค่ะ ในท้องปลาคัง สดจ้ะบัดนี้ อืม เพิ่นกำลังพากันเลิกการเลิกงานกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อืม แซ่บค่ะ ใส่กระเทียมเจียวพร้อมโรยหน้าค่ะ หอมขิงจ้ะพี่น้องจ้า อืม แซ่บจ้ะพี่น้องปลาน้ำโขงนะ เฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะค่ะ ลวกจิ้มง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ข่าค่ะพี่น้อง ข่าตะไคร้ขิง แล้วก็ ใส่รสดีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าใส่รสดีลงไปนำจักหน่อยค่ะ อ่ะน้ำเดือดแล้วก็ เอาเนื้อปลาที่เราหั่นหั่นหั่นไว้ก็ลงไปลวกเนาะค่ะ แดด แดด ไอ้ย้อนแสงเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ น้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงไปอัน ไปลวกค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณห้าหกนาทีสุกก็ตักขึ้นได้เลยจ้ะ อืม <laughs> ย้อนแสงจ้ะพี่น้อง อืม ตอนเล็กมากินมันขึมนะจ๊ะ อืม สู้ชีวิตแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ หนามืด คลิปใดก็สู้ชีวิตค่ะ ท้องจ้ะพี่น้อง ท้องปลาคัง แซ่บคักค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องคะ กินแบบสู้ชีวิตตลอดนะจากคลิปใดก็ได้ ลวกจิ้มปลาคังค่ะพี่น้อง โอ้สุดยอดค่ะเลยค่ะ จ้าคลิปลวกจิ้มปลาคังเนาะค่ะพี่น้องคะ ลวกใส่ขิงเนาะจ้ะพี่น้องแซ่บค่ะ เป็นกับข้าวก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะกับแกล้มก็ดีค่ะแซ่บคักแซ่บแน่ดีค่ะพี่น้องคะ ค่ะอ่า ผู้ใดมาคลิปนี้เนาะค่ะเล็กก็ฝากในเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าพาจ๊วดในเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเล็กสิเดลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สวัสดีค่ะ